ผ่อนนึกว่า ตึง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 เอ้า เนี่ยนี่ผ่อนให้แม่เบิ่งอยู่ ผ่อนติล่ะ ผ่อน ผ่อนงามๆตึงเออตึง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  เอ้าตึงตึง เอ้าเอ้า บ่ผ่อนจ้ะพี่น้องเอ้ย โดย มัวอาโมอาโมดก เห็นงัวพี่น้องเอ้ยถ่วงเจองัวอยู่ พาสายป่านมาย่างเบิ่งทงหน้าเนาะพี่น้อง มาเบิ่งรอบๆหมองสิปลูกคลองหั่นแหละพี่น้อง มาเบิ่งว่ามันเป็นจะได แล้วก็ ขนาดเป็นจะไดอู้หมูแดง งัวลูกงัวงัวห้องแต่งัวอยู่ อาโมห้วย ไป จะสิไปห้องใช่มันเห็นยังเนี่ยอาโมหะไม่ก็อยู่แต่มันอยู่ แม่ก็พาไปเบิ่งแหละเด้ จังมันห้องใส่งัว ไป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 แม่พาพอดไป หมูเอาก็บ่แล้วพี่น้องเอ้ย บ่แล้วน้ำงัว อยากเห็นงัว ยัง ฮะ อ่ะพอดแม่สิพาผ่อนตึงตะละเลงเด้งเด้งติ้งติ้งตะเลงดิงดิง ดิงดิงเดดิงดิงดิง ดิงดิงเดดิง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 เด้งดิงดิง ช้างงวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว บางอย่างนี่พอดเอามือเงี้ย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 ผัดหมูถ่ายคลิปหมูซ้อนนะผัดบ่อนี่ ผัดบ่เห็ดพี่น้องเอ้ยสายป่านจังมันโผดมันเดือ ชาวบ้านเลยแท้แท้บ้า บ้า เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะพี่น้องเฮ็ดหยังกินมื้อแลง ตึงตึง เอาผ่อนน้ำงาม ผ่อนน้ำงาม เอาผ่อนน้ำงาม ไปเมื่อเมื่อเมื่อ มันกะมองเข้าเจ้ารูดแทนพี่น้องเอ้ย มันกะบ่เรียบร้อยปานใดเนาะ เรียบร้อยแต่แถวนี้แหละงามแน่หั่นนะ แต่ว่าทางลุ่มนะ มันเป็นดินแบบ ดินแข็งหลายเนาะ มันก็เป็นบักแบบ บ่งามปานใดหั่นแหละพี่น้อง บ่เพียงว่าจะซะ บ่ได้ดังใจปานใด นี่ก็หม้องดินใหม่เฮาใหญ่เด้อเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ มักถั่วเฮาก็งามแล้ว มักพริกผักปังพี่น้องผักทุกอย่างที่ เอฟ ซี ซื้อมาหามาปลูกเบิดเด้อเนาะ มาบ้าน บ้านใหม่ที่มันเกิด แล้วก็ อันนี้ก็ ปลูกเบิดแหละเนาะพี่น้องแถบข้างหน้าแถบนี้นี่ ปลูกไปเรื่อยๆสามหน้าแซงเขากับบ่ทันได้เข้าสุกเนาะ หัวถั่วบ่ทันแนวหรอกหันปลูกเลย โอ้ นี่เขา ที่เฮาปลูกไว้ นี่ปลูกเบิดบวบก็เกิดอะ บวบเรือนใหญ่นะ ผักปลูก ปลูกเบิดแถบนี้ให้พี่น้องเบิ่งมันเกิดแล้วเนาะ ใบอันนั้นเด้ใบกระเจี๊ยบให้พี่น้องโกกกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบที่มันเป็น เอามาต้มนะบ่แม่นกระเจี๊ยบอันน่ะ บ่แม่นกระเจี๊ยบอันนั้นพี่น้อง นี่มันเกิดนะเกิดก้อนหมู่เลย นี่ บ้านได้สองมือสามมือเกิด เกิดเบิด เด็บ ตัวนี้หาในหมักเด่นเนาะมันบ่ทันเกิดกับบักซีดา นี่เกิดจนเบิด นี่ นี่ อันน่ะเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่วัดเนาะพี่น้องก็ได้เสียงดังเนี่ย โอ้ ก็ได้เสียงดัง บ่เงียบปานใด ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ในบ้าน ก็สิร้อนๆเนาะพี่น้อง อากาศมันเปลี่ยน ร้อนได้ร้อนคักพี่น้องเอ้ย ทางไหนร้อนคือทางนี้อยู่บ่ ทางนี้ร้อนคัก ไป ไปเบิ่งสิได้หยังกินแลง ได้หยังให้สายป่านมัมมัม ได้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  ขับเด้อเนาะ มื้อนี้เฮาสิได้ ตำหมักแตงกินแลงพี่น้อง ตำหมักแตงโอ้ไฟบ่มี ไฟใช้ก็ เบิดถ่านละ สายป่านกะบ่ทันอาบน้ำเนาะพี่น้องสิอาบให้สิค่ำๆแน่เพราะว่า มันอากาศมันร้อนได้พี่น้องเอ้ย
เหาะอีดีอีหลอ
โอ้ยลูกลูกลูก
อ่ะอย่าเล่นนะลูกเด้อ
นี่พี่น้องตำหมักแตงปิ้งเขียด ปิ้งเขียดแห้ง แต่ตำหมักแตงปิ้งเขียดแห้งกินได้ดูอย่าไปเฮ็ดลูก ถ้าคนมาพร้อมก่อน จะเฮ็ดหยังลูก สายป่านก็กินข้าวแล้วเนาะ กินกับอันนี้หนึ่งปลา ปอดหนึ่งปลาสายป่าน ยังไปยังมาอยู่นี่แหละเบิดมือ ท่านอาบน้ำ
เขียดแห้งช่วงสีแสบอยู่นะ
อากาศร้อนแห้ง
มัน
แซ่บแม่
แสบบ่
อืมไปซิมนะแซ่บแซ่บ
จังว่ามันบ่เอาไปสิมันแซ่บแสบแน่นางแม่ก็เจ้า
อืม
เอาให้ ถ้ามีคือว่าเสียงมาป่นเอาไปปิ้งแซ่บแซ่บแล้วอย่างที่
เออ
อืมแซ่บ
แซ่บ
อืม
สายป่านมีแต่หายเว้ย เป็นหยังลูก กินหมากมาละเบิ้งเป็นจะได้ อู้หมดหมดหมด
หมดอยู่
เสื้อกระเปื้อน หมดจุมือนี่แหละ อ่าเอ้าบ่กินบ่เจ้าให้กินโลดลูก กินโลด แซ่บบ่ หมากมาละอยู่สวนเนาะพี่น้อง เก็บมา มันเป็นหมากลายอันอยู่ แซ่บบ่ <laughs> แซ่บก็กินเอง ไปไปไส อือ อาเห็น เยอะกัดขวบขวบ แซ่บบ่ลูก เออโอ้แสดงว่ากินได้นะฮะ พูนกัดเอากัดเอา พูน โอ้เก่งว่ะ
อ้ามันกินมาอันนั้น
อืม มาคมคม
กินมาละ
มาละขี้นกเฮ้ย
ป้า อุ้ยแสบบ่ อุ้ยแสบแห้งวะนี่ มาเบากินนะอ่ะ คมเด้ กินดูค่ะ มาเบากินนะ เอางี้นะ
<laughs> คอง่ายเฮ้ยหมอนี่บ่ขี้ถี่
กินโดดจ้ะ
ไป
กินโดด
ไปไปไปกินข้าวกินข้าว
กัดเสื้ออีป่า
พี่น้อง ปิ้งเขียดเนาะ ปิ้งเขียดแห้งตำหมักแตง กินแน่
อืม อืม
อันที่หกแล้วแล้ว
อืมแข็ง
ว่าทานทานมันสิอันนั้นได้หามันสิลวก
กินหมาอ่ะฮะ
เอาเขียดทางไหนมัน
เดี๋ยวมันกัดอ่ะ
มันสิฆ่าพ่อมันได้เคยเขียด
ได้ โอ้มันลวกมือยังบ่
เอาสิ
ถอนบานเดียวเลย
เปล่ามัน
มันเด้อพ่อแม่พี่น้องเขาเด้อ
ฟะ ฟะ
เด้อพี่น้องสบายดีพี่น้องกินข้าวแลงเด้อ
ฟะ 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 ฟะขาแล้วพี่น้องนี่สายป่านกินซีนเป็น
เอิ้นเอิ้นพ่อแม่ปลาลุงกินน้ำแหน่
อ่า
เอิ้นพ่อแม่
เอ้
เดินแน่ลูก
เนี่ย
ยพ่อแม่ปลาลูกกินน้ำได้ลูก
พ่อแม่ป่าลูกมาเด้อมาเด้อเอามามาเถอะมา
แนบไปได้ลูก
โอ้ เอาซื้อ
แนบไปได้ลูก
หอนบ่ลูกวะ
เริ่มสิจ่อยแล้วเด้
ก็บ่ค่อยกินข้าวอ่ะ
เริ่มยืดห่างแล้ว
เอาลูกอ่ะ
อืม
ไปดีเด้อแม่พี่น้อง อ่ะ
<laughs> ไหลเลยยิ้ม
ยิ้มไปพุ่นลูก
โหนเป้าเป้า
เป่า
แน่
เออมันหอนกับเป่าลูกเป่าอีก
เป่าเบิ่งเป่าเบิ่ง
เป่าอีกเออ
เออ
เป่าอีก เออ
เออ
เป่าหาเป็นได้พี่น้อง ไม่ได้ยังอันนี้เปิดกำลังเป่า
โอ้
ปวด
อืม
โอ
<laughs>
้
เป้า กัน
ปิ้งเขียดแห้ง
ครับ
อย่าดื้อเด้อบัดใหญ่เขาดื้อบ่มีไผฮักบ่ได้
ลวกผัก
เด้อ อย่าดื้อเด้อ
หนึ่งผักมันต้นผักตามนี้
อืม
หืม
อืม
ข้าเราออกข้างในสิ
มาละจากเพื่อนพี่น้อง
อืมพวกตัวละ
เป็นเท่านี้นึง
โอ้ตัวหมากใหญ่ๆบ่
อืมตัวแบบใหญ่ๆมันเอาละเยอะ
มันคือบ่ใหญ่ มันบ่แม่นมะระขี้นกเลยนี่
บ่
อืมตัวนี้มาละตัวนี้อันนั้นผมมาละกินหนก
มัน
เอามะระของไทยมันคือบ่ใหญ่ฮะ
มันบ่งามเฮาบ่ได้ใส่ฝุ่นปุ๋ย
มันบ่ไหลฝุ่นมันบ่งาม มันใจพุยนี่สิมากไง
ทับ
อืม
เบ้าหั้นไปใส่งามโลด แต่ว่างามงาม
มันใส่แม่
บ่ได้ทับนะ
ตัวนั้นบ่ได้ใส่ตัวเหงาตัวนี้
บ่ได้มาใส่เขา
อืมบ่ได้ใส่ใส่แต่ผัก
ทับใส่ให้มันสิงามเข้ามา หอมงาม ใส่ผักหอมให้งาม
จะไปใส่กกอันนั้นน่ะงาม กก กกหมากได้ไหม
อืม
งามบ่
แล้วก็บางทีใหม่งามงาม
เออ งามงาม
ทับใส่ครับ
กระทาบใส่น่ะ
เอามากินก่อนเนี่ย
อืมปิ้งเขียดก็แซ่บ
หน่อยเนาะ
อืม
แซ่บมันบ่ขม
อืม
มันแซ่บเลย
อืมอืมอืม
ให้ได้หรอ
กูเลยไปสอนกุ้งเส้นมากินเฮิงเลยเนาะ
อย่าแต่เศร้าที่บา
มื้ออื่นปะ น่าสอนกุ้งเส้น
มันหอมมันถือวะ
ถือ
ไก่เนาะมันกินดิบเนาะ
อืม เดี๋ยวลองกินเลยกระแจ๋ว
เออมันมาคมทางเนาะ
อืม
คือบ่เผามากันเผาแซ่บเลย
มันจะขายวายเขา
อืม
คมบำลำสมันอ่ะ
อืม
เจ็บบ่ล่ะ
สายป่านแห่งกินตัวขี้นกไปแล้ววะ
เจ็บบ่ล่ะ ไปกินบ่ เจ็บ
ไอ้บ้านฉันกินตัวนี้ครับ ตัวนี้แห้งคม
นี่เห่าเหรอ
เอากินมันจะปาก
มันหาคนมาหามาอ่านนะ
ฮะ
น้ามันหาคนมาอ่าน
อืมแล้วไปปักเซ่พี่น้อง อะไรมาก อยากบ่ลูก
สิมาอยู่นะบ่พอนะครับ มาอยู่นะหรือมาอยู่เฉยๆ
ไป
โอ้แค่นั้น
เมื่อมันจะไป
บ้านเฮาไปหนักเหมือนหนัก
หืม
ไปบาทในบาทเนี่ย ไปบาทที่
แม่หมู
กินหลายเด้อ โอ้ คำบักอย่างมันโอ้
ก็คือ
ตาหนักมาสูตรแป๊บเดียวเอ้า <laughs> กินนี่เหรอ
ว่าไปหมดเลย
<laughs> ว่าบัง
มาดังๆมึงดู แฮ่แฮ่
เนี่ย
แฮ่แฮ่
หัวมาทางนี้หัวมาทางนี้
เฮ็ดอาบูเด้อ
โอ้
ได้คือแต่พอขึ้นนี่ฮะ คือแต่แต่พอขึ้นนี่เห็นนั่นไหน
เห็นอะไรเยอะบ่เห็นอะไรเยอะ
เป่า
คือแต่แต่พอที่
อ่ะไหนมาเลย มาพอดี บ๊ายบายเนี่ย สบายดีตอนเช้าสบายดีตอนเพศสบายดีตอนเที่ยง กินข้าวแล้วก็มาสบายดีตอนเที่ยงเฮ้ยเยอะ บ๊ายบายพ่อแม่ปลาดุ้งเนี่ยอ้อยโย เอ้า เอ้าเจ้าหน้าบูดอยู่เนี่ยนี่จะสิมาหยิบ หยิบอีหยัง เอ้าหยิบอีหยัง เอ้าสบายดีสบายดี ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สายป่านแน่เด้อโอ๊ย บายบาย ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อบัดนี้เอาเอา ไม่ไผสิเป็นเนี่ย